สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย
คุณคิดยังไงกับการซื้อรถยนต์มือสองและรถยนต์นำเข้า อาจจะกลัวไม่กล้าเสี่ยง จะคุ้มกับราคาที่จ่ายหรือไม่ จะมีบริการหลังการขายหรือเปล่า ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณมาที่งาน Bangkok Import Car and Used Car Show สองพันยี่สิบสี่ งานเดียวที่กล้าการันตีคุณภาพรถยนต์ทุกคันที่ออกจากงาน มั่นใจอนุมัติไวกับกรุงศรีออโต้ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ Exhibition Hall สิบเอ็ด สิบสอง Impact เมืองทองธานี การันตีคุณภาพโดยกรังปรีกรุ๊ปผู้จัดเดียวกับ Bangkok International Motor Show งานนี้ไม่มีย้อมแมวแน่นอน เมียว
จังหวัดสมุทรปราการประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดจังหวัดสมุทรปราการเชิญน้ำจากแหล่งศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศุภมิตร ชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเชิญน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณด้านองค์พระสมุทรเจดีย์แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดซึ่งบรรจุอยู่ในขันน้ำสาครประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ณอุโบสถหลังเก่าวัดพิชัยสงครามตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยมีพระราชเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์เถราจารย์ห้ารูปเจริญจิตภาวนาอธิษฐานจิตพระสงฆ์สวดพานวานสี่รูปสวดพานวานน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำสายหลักของจังหวัดสมุทรปราการบริเวณด้านหน้าองค์พระสมุทรเจดีย์เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดและในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจังหวัดสมุทรปราการได้ใช้น้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดแหล่งนี้เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์วัดพิชัยสงครามเป็นวัดเก่าแก่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเดิมชาวบ้านเรียกกันว่าวัดโพหรือวัดนอกโดยอุโบสถหลังเก่าวัดพิชัยสงครามเป็นสถานที่ประกอบพิธีทำน้ำพระพุทธมนต์ของจังหวัดสมุทรปราการเนื่องในพระราชพิธีสำคัญสำคัญ
วิปติปฏิภา
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
คุณคิดยังไงกับการซื้อรถยนต์มือสองและรถยนต์นำเข้า อาจจะกลัวไม่กล้าเสี่ยง จะคุ้มกับราคาที่จ่ายหรือไม่ จะมีบริการหลังการขายหรือเปล่า ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเมื่อคุณมาที่งาน Bangkok Import Car and Used Car Show สองพันยี่สิบสี่ งานเดียวที่กล้าการันตีคุณภาพรถยนต์ทุกคันที่ออกจากงาน มั่นใจอนุมัติไวกับกรุงศรีออโต้ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ Exhibition Hall สิบเอ็ด สิบสอง Impact เมืองทองธานี การันตีคุณภาพโดยกรังปรีกรุ๊ปผู้จัดเดียวกับบางกอก International Motor Show งานนี้ไม่มีย้อมแมวแน่นอน เมียว